อ่าชายรักชายพี่น้องว่าหญิงรักหญิง รู้แล้วว่าผิดต่อหลักการศาสนา เป็นสิ่งที่ชะเราะห์ไม่อนุมัตินะเป็นสิ่งที่ฮารัม พี่น้องถามว่าเราเตือนเขาแล้ว อ่าเขาก็รู้แล้วนั่นแหละว่าบาปแต่เขายังไม่หยุดพฤติกรรมและการกระทำดังกล่าวถามว่าเราควรทำอย่างไร
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
อ่านี่อาจจะเป็น ปัญหาที่ว่า มีความสำคัญพี่น้องถ้าหากว่าเราคนนั้นอยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวนี่ เช่น ลูกเราหลานเราญาติเราพี่น้องเรา ถามว่าเราควรทำอย่างไรเตือนแล้วไหมพี่น้องเตือนแล้ว อ่านี่เขารู้ไหมล่ะว่าบาปว่าฮารัมพี่น้องนะเขาก็รู้ แต่เขาทำตามไหมเขาก็ไม่ทำตามเพราะฉะนั้นตัวเรานี่ควรจะทำอย่างไรพี่น้อง ในประเด็นนี้พี่น้องต้องมาฟังในหะดีษซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามัรรออามิงกุมมุงกะรอนฟันยูกะยิรบิยาดิฮิ ใครก็ตามที่พบเห็นรู้เห็นของมุงกัรพี่น้อง ของที่ผิดต่อหลักการศาสนาเนี่ย พี่น้องจะรู้แต่ไม่เห็น หรือพี่น้องจะเห็นก็ตามแต่หรือพี่น้องต่างเห็นต่างรู้ก็ตามแต่เพราะมัรรออามิงกุมมุงกะรอนรออาตอนนั้นนะข่าวทั้งหมดพี่น้องไม่ว่าจะเป็นรุยะห์บาซอริยะห์เห็นกับตาหัวหรือรุยะห์อิลมียะห์นะไม่เห็นกับตาหัวก็จริงพี่น้องเทวรู้ ฟันยูกะยิรบิยาดิหนึ่งนบีว่าทองทำลายล้างของมุงกัรดังกล่าวด้วยกับมือด้วยกับอำนาจของเรา เรามีอำนาจไหมพี่น้องนะถ้าเรามีอำนาจ วาญิบเราจะต้องใช้อำนาจในการยับยั้ง นะฟาอิลลัมยัสตาเตีย อ่าแต่ถ้าเขาไม่มีความสามารถล่ะ นะ ถ้าไม่มีความสามารถที่จะยับยั้งด้วยอำนาจนั้นฟาบิลิซานิฮีก็ให้ใช้ลิ้นพี่น้องตักเตือน อ่านี่พี่น้องว่าเตือนแล้วอ่าบอกแล้ว นะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่หยุด อ่าหรือมีน้ำซ้ำ อ่าถ้าเราเตือนมากๆนั้นพี่น้องพูดมากๆอาจจะเกิดโทษอาจจะเกิดมุดอรัต อ่าเนี่ย แต่ถ้าหากว่าไม่เกิดโทษไม่เกิดมุดอรัตพี่น้อง นะก็เตือนไปเรื่อยนะเราบอกไปเรื่อย นะวันนี้เราบอกแล้วนะตบโลกต่อรือนะเราก็เตือนแล้วนะเตือนกันอยู่นั่น แต่ถ้าหากว่าตักเตือนด้วยคำพูดก็เตือนไม่ได้พี่น้อง เกิดมุดรัตต่อชีวิตทรัพย์สินของเราหรือความหายนะ นะฟะอิลัมยัสตาเตียตาไม่ความสามารถฟาบิกอนบีนะเราต้อง ระงับยับยั้งมุซียัตดังกล่าวด้วยการปฏิเสธโดยหัวใจพี่น้อง จิตใจเราปฏิเสธจิตใจเราแอนตี้จิตใจเราไม่ยอมรับ ไม่ชอบไม่เห็นด้วย นะ นะพออะไรพี่น้องพออัลเรดอบิลมุซียะนี่มุซียะตนการพึงพอใจในมุซียัตชอบเห็นด้วยถือว่ามุซียัตถือว่าบาปด้วย เช่นเดียวกันอัลเรดอบิลกุฟรีกุฟรุนนะการพึงพอใจเรดอในเรื่องกูฟรก็คนนั้นตกเป็นกูฟรด้วย อ่านี่ประเด็นสำคัญในเรื่องหัวใจพี่น้อง เราก็ปฏิเสธอ่าเราก็ไม่ยอมรับถึงการกระทำดังกล่าว ดังนั้นพูดและเราปฏิเสธด้วยหัวใจเราสามารถกระทำได้พี่น้อง แต่ที่เน่ๆหลังจากนั้นเมื่อเราปฏิเสธด้วยหัวใจแล้วสิ่งที่เราจะต้อง กระทำต่อไปพี่น้องก็คือการดุอาวิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองบอกว่าอัดดุอานี่ซิลาฮุลมุมินพี่น้องนะดุอานี่เป็นซิลาเป็นอาวุธของคนมุมิน นะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอาวุธเนี่ย นะมีตั้งแต่ระดับอาวุธต่างๆอาวุธยุทโธปกรณ์พี่น้องลงเล่ดนะตั้งแต่ไม้ทิ่มฟันที่ว่าจนกระทั่งยันเรือรบที่ว่านั้นเนาะ ล้วนแล้วแต่เป็นอาวุธทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นดูอาคืออาวุธ ในเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย นะเราจะใช้อาวุธไหนพี่น้อง ไม้จิ้มฟันเอ๊ะน่าจะไม่พอ นะเพราะดูอานี่มีหลากหลายซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งดูอาตะวัสซุล นะที่เราจะ จ่ายสื่อกลาง ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะที่เคยแนะนำให้กับ ซอฮาบะห์คนหนึ่งที่ว่าตาเกือบจะตาบอดนั้นพี่น้อง อ่าให้ไปละหมาดฮายัตเนาะเลกา ก็ดุอา อัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะวะตะวัจญะฮุอิลัยกะบินบียิกะมุฮัมมัดนบีรเราะห์มะยามุฮัมมัดอินนีอะตะวัจญะฮุบิกะอิลาร็อบบีฟีกอฎออิฮายาตีฮาซิฮิ ลิตุกฎอ อัลลอฮุมะชัฟฟิฮุฟียะ ชายคนนี้ได้ดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไปน้อง ลบทันที ไปถึงกะอาบน้ำมายังข้าวอ่าเนี่ย ละหมาดฮายัตสองรอกอัตข้อดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับดุอาดังกล่าวนี้ เสร็จพี่น้องมายังเสร็จข้อดุอาลูก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตักดีให้เห็นทันใดนั้นตาของเขาที่เกือบจะบอดนั้นพี่น้องแสงสว่างแจ้งสามารถที่จะเห็นได้ ด้วยความดีใจพี่น้องชายคนนี้ วิ่งลบมาทันที มาถึงเห็นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับเหล่าซอฮาบะห์เนี่ย ยังอยู่ในวงยังไม่ได้แยกวงกันที่ อ่านี่ด้วยความดีใจลบมาบอกนบีนะว่าเขานี่อ่าสายตาอัลลอฮฺตะอาลาให้แจ้งเลยก็เห็นแล้วเพราะฉะนั้น ทุกเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวนี้พี่น้อง ทั้งหมดทั้งอาทั้งหมดทั้งมวลในการแก้ปัญหาของเราทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากใช้อุสฮออิกติยาตแล้ว ใช้ความพยายามแล้วแก้ไขไปตามวิธีการของมันแล้ว สิ่งที่เราจะทิ้งไม่ได้สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะวัลลอฮุ นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นทั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว แปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดย ช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีดตรา แปดหนึ่ง เท่านั้น